ทักทายสบายดีทุกคน นี่ภายในสวนผักเฮา เสียงเขียดฮ้องสวดๆ อยู่ เขียดก็ฮ้อง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ฝนตกสองรอบ รอบหัวค่ำแล้วก็รอบดึก เมื่อคืนเขียดก็ไถน้ำ เห็นฝนตกก็ฮ้อง เพราะว่าเขียดอยู่ในสวนนี่หลาย ต้องคอยเปิดแสงออก เพราะว่าฝนตกมืดครึ้ม ได้มีแสงทึบแสงหยัง เฮาก็เปิดแสงออก เพื่อให้แสงลง โอ้ นี่ยอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนกำลังแทงยอดอ่อนๆ เลย นี่ก็เป็นซุ้มที่เฮ็ดไว้แต่ยังบ่ทันแล้ว สิมาเพิ่มเสาของคานครับ ตีไว้ เป็นซุ้มที่หลบฝน เป็นเพิงพักที่สำหรับไว้หลบฝน ตอนกลางวันเวลาฝนตก ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ ก็สิมาทำเพิ่มอีก ตรงคานยังบ่ทันได้เพิ่มเติม มีกระดิ่งนำ มาเฮ็ดคานเฮ็ดที่รองนั่ง พื้นก็สิเอาแผ่นยางมาปู ไว้จะนั่งตอนกลางวัน หลบฝน หลบแดดได้นำ อยู่ในสวนนี่แหละ เป็นสวนผัก ติดกำแพง ผักแปลงนี้ถืกฝนนี่ สดชื่นเด้งขึ้นเลย ตั้งชูขึ้น สดชื่น เพราะได้น้ำฝน นี่ก็เป็นกวางตุ้ง ข้างเพิงพัก เป็นกวางตุ้ง ข้างกันนี่ก็กวางตุ้งคือกัน อาทิตย์นี้ได้ความเลย อาทิตย์นี้ได้ขึ้น เก็บไปขึ้นแผง ตัวนี้ก็เป็นผักกาดขาว ข้างกันกับผักกาดหิน ตรงกลางที่เป็นช่องว่างนี่เป็นลงผักชีลาว เอ้ย ผักชีจีนไว้ กำลังแทงยอดแทงขึ้นมาจากเปลือกที่อยู่ในดิน แต่ที่หว่านพร้อมกันก็คือผักกาดหินนี่ต้นโตแล้ว แต่อีกผักชีนี่ยังบ่ทันได้แทง บางเมล็ดยังบ่ทันแทงยอด แทงยอดขึ้นมา มันเป็นบางต้นที่แทงขึ้นมา นี่จะเป็นป่าแมงลักน้อยที่หว่านเมล็ดไว้ใต้ต้นพริก ป่าของต้นผักอีตู่ ต้นแมงลัก งามเลย เป็นผักตบ ผักปอด ผักตบที่อยู่ในบ่อน้ำคลองไส้ไก่ในสวน เป็นผักแพว ผักแพวนี่กลิ่นหอม เอาใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ โอ้ พริกต้นนี้ก็ติดเม็ดอยู่ใต้ใบ ต้องสังเกตให้ดีจั่งสิเห็น หลายอยู่ ติดลูกดกแล้ว พริก เสียงเขียดนี่ฮ้องอยู่ตลอดเลย จั่งผักกาดหินใบสร้อยเด้อนี่ มีต้นกระถินน้อยนำ ต้องถอนออก เพราะว่าโตขึ้นมาเดี๋ยวสิมีแมลงมากินใบของเขา กินใบเขาแล้ว แล้วเขาก็สิลามไปหาใบผักต้นนั้น ถอนออก ก่อนที่เขาสิโต เขาสิเป็นตัวนำพาให้แมลงมากิน พอได้กินใบของเขาแล้วก็ แมลงก็สิลามไปหาผัก บ่หนีเด้อบัดนี้ กินจนเบิดแปลงเลย นี่เริ่มโดนแล้วนี่ มุมนี่ เป็นเพลี้ยแล้ว เพลี้ยไต่ใบบ่เบิ่ง เป็น แม่นอีหลี ไต่ใบเต็มเลย โอ้ เพลี้ยไต่ใบลงแล้ว เต็มเลย อันตราย ยังบ่ทันได้โตเลยเพลี้ยลง อันตราย อันตราย แต่มุมนี้บ่เป็น มุมนี้ยังสดชื่นอยู่ แต่มุมนี้นี่เริ่มเศร้าๆ นะ โดนเพลี้ยไต่ใบมาดูดน้ำเลี้ยงเขา อยู่ใต้ใบ โอ้ แก้ไขบ่ได้แล้ว เพราะว่าเขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ต้องเอาน้ำส้มควันไม้ลงมาพ่น ผสมน้ำแล้วก็เอามารด น้ำส้มควันไม้ เพราะฉะนั้นมันสิลามไปทางแปลงเลย ลามไปทางแปลงแล้วก็ขยายไปอีกแปลงอื่น อันตรายเลย ทางนี้บ่ทันเป็น อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง อันนี้คือใบเหลืองเนาะ ใบเหลืองนี่ก็โดนคือกันนะ ใต้ใบ แมลง แมลงไต่ใบมาดูดน้ำเลี้ยง อันตรายที่สุด ไต่ใบมาดูด เพลี้ยที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบทุกคน เฮ็ดให้ใบเหลืองเลย เพราะว่ามันดูดกินน้ำเลี้ยง ผักก็สิซีดใบเหลือง แล้วก็เพลี้ยนี่ก็สิลามไปทั้งแปลง ก็สิลามไปแปลงอื่น มีทางเดียวก็คือ ถอนแล้วเอาไปเผาไฟ ก็สิแก้ได้ เพราะซั่นจะลามไปทั้งสวนเลย เป็นอันตรายที่สุด กำลังโต กำลังสิพร้อมที่สิตัดเก็บขึ้นแผงได้ มันเป็นจั่งซี้ โอ้ ถือว่าเสียหายเลย ใบเหลืองโดนเพลี้ยแมลงดูด กินน้ำเลี้ยงใต้ใบ อยู่ใต้ใบ อันนี้เขาได้ลงแล้วนี่ บ่มีหนี คืออย่างเดียวคือตายทั้งแปลงแล้วก็ลามไปทั้งสวน อันตรายที่สุด แปลงนี้เรียบร้อยแล้ว ใช้การอย่างอื่นบ่ได้ มีแต่สิถอนถิ่มแล้วก็สับดินตากแดด ฆ่าเชื้อ เอาน้ำส้มควันไม้มาราดปราบไป มันสิลามมาแปลงนี้ เพราะว่าแปลงนี้ใกล้ๆ กัน แปลงใกล้ๆ กันนี่ยังบ่ทันข้ามมา แปลงนี้ยัง แต่ว่าแปลงติดกันเลย เขากินแปลงนี้ไป เขาก็สิลามไปแปลงข้างกัน แปลงนี้โดนไปแล้ว มุมนี้นี่เรียบร้อยหมดแล้ว ตาย ใบอ่อนยุบลงติดดิน ปลูกไว้เพื่อสิโต พอแล้วโตขึ้นมา แมลงไต่ใบก็มาดูดกินน้ำเลี้ยง เสียหายตายเบิดเลยทุกคน บ่ทันการ จะได้รื้อถอนทิ้งอย่างเดียว เสียหาย ทางนู้นก็เป็นแปลงเล็กๆ ที่เป็นต้นกล้าอยู่ก็โดนไปแล้ว เพราะว่ามันมีทั้งฝนตกชุก แล้วก็ฝนตกชุกหลาย พื้นดินมันเปียกชุ่ม แล้วก็ไอน้ำมันบ่ระเหยไว ก็เลยเกิด แมลงที่อยู่ในดินก็เลยเกิดขึ้นมา ฝนตกชุกทันที ถ้าฝนตกชุกนี่เกิดทันที ขึ้นมาทันที อันตรายเลย นี่ก็เป็นพริก มื้อนี้ก็มืดครึ้มทั้งมื้อเลยนี่ ตั้งแต่เช้า มืดครึ้มเลย โอ้ เสียหายเลย แทนที่ว่าสิตัดไปขึ้นแปลงได้ โอ้ อยู่ใต้ใบมะเขือพวงนี่ก็โดนอีกแล้ว เป็นเพลี้ย อันนี้เพลี้ยสีขาวๆ สิมีมดคันไฟสีแดงขึ้นมากิน โอ้ อันตรายตัวนี้ เดี๋ยวสิลามไปหาผักอย่างอื่นอีก แต่ข้างบนน่ะ เป็นฝัก อันนี้ติดลูกแพ็คคู่อยู่ บนต้นกระถิน ฝักติดเป็นคู่ ฝักเขียว ฝักหอม นี่ก็ฝัก นี่ฟักทอง ฟักทองกำลังติดดอกพางหรือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียบ่ทันเห็น เห็นแต่ดอกตัวผู้ ใต้ลงมาก็สิเป็นดอกเข็ม ดอกเข็มอยู่ริมรั้ว นี่ดินบ้านนาก็เข้ามาอยู่ในสวนผัก ก็มาเช็คเบิ่งว่าฝนตกชุก แล้วก็สลัวครึ้มมาเบิ่งแปลงผักแล้วปรากฏว่าแปลงผักโดนเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงใต้ใบ เสียหายไปสองแปลงแล้ว สิต้องได้เข้ามาถอนแล้วก็เอาไปถิ่ม บ่หั้นว่าคันบ่ถอนออก เขาก็สิลามไปแปลงอื่นอีก เกิดความเสียหายร้ายแรงเลย ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องของดินบ้านนาทุกคน ในสวนผักวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของดินบ้านนา